สวัสดีครับ พบกับช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ วันนี้มีเพื่อนสมาชิกนะครับ ส่งโน้ตบุ๊กมาให้ซ่อมนะครับ เป็นยี่ห้อ ASUS นะครับ เอ่อรุ่นโมเดลมันจะเป็น FX ห้าศูนย์ห้า จี นะครับ เอ่อเป็น gaming นะครับ TUF GAMING นะครับ Core ไอ เจ็ด Gen แปด นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ผมจะลองจ่ายไฟจาก supply นะครับ เข้าไปนะครับ อ่าก็จะเห็นว่าที่ supply เนี่ยจะมีไฟ กระพริบนะครับ สีแดงนะครับ อาจจะมองไม่ทันนะครับตำแหน่งนี้นะครับ นี่ครับมันจะแวบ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 นะครับ ก็อาการอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจาก มีโหลดนะครับ มีมีตัวช็อตอยู่ในในเมนบอร์ดเนี่ยนะครับ มีตัวช็อตนะครับ อืมผมถอดฝาหลังออกไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะต้องมีช็อตอยู่ในนี้นะครับ แต่เรายังไม่รู้หรอกครับว่าตัวไหนช็อตต้องยกบอร์ดออกมานะครับ เดี๋ยวมา เช็คกันครับว่าจุดช็อตนี่คือจุดไหนนะครับ อ่า ตอนนี้นำบอร์ดออกมาจากเครื่องแล้วนะครับ อืมนะครับสภาพก็มีฝุ่นนะครับ มีฝุ่น น้อยนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ นี่ ก็ นี่ครับ อืมมี เห็นไหมครับ ฝุ่นเข้าไปนะครับ มีมดด้วยนะครับ อ่ามดนี่นะครับ อาจเป็นสาเหตุทำให้มีอุปกรณ์ช็อตได้นะครับ เนี่ยนะครับ อืม นะครับ มดเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ อืม แล้วก็ ส่องดูครับ เผื่อจะเจอตัวเสียนะครับ อืม ตัวนี้น่าจะเป็น สี่ไลสิบเก้าโวลต์นะครับ โอ้ แถวแถวนี้แหละครับ ดูนะครับ C ดูโอห์มมันนะครับ อืม ดูโอห์มของ C นะครับ อ่า เห็นไหมครับ C ช็อตแน่นอนนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าตัวไหนนะครับ แต่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะจิ้มฝั่งไหนก็นี้นะครับ น่าจะมีตัวแตกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมส่องดูก่อน อ่า หลังจากส่องแล้วไม่ไม่เจอตัว แตกนะครับ ไม่เจอตัวแตก ผมก็เลยไม่ทราบว่าตัวไหนนะครับ ที่เป็น ที่ช็อตนะครับ C ตัวไหนที่เป็นตัวช็อตนะครับ เราก็จะมาทำการอัดไฟนะครับ วิธีอัดไฟเราก็จะมาอัดที่ชุดนี้นะครับ อ่า นี่คือเฟส ไฟเข้านะครับ ผมจะมาอัดตรงตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตำแหน่งนี้ ซึ่งโอห์มมันก็ต่ำนะครับ โอห์มต่ำนะครับ อ่า ผมจะอัดไฟเข้าที่จุดนี้นะครับ ผมจะอัดแค่แค่หนึ่งโวลต์นะครับ หนึ่งโวลต์ อย่าอัดเยอะเพราะว่าเผื่อเฟสภาค V core ช็อตนะครับ จะได้ไม่ทะลุเข้า ซี พี ยู นะครับ เราจะอัดเข้าที่จุดนี้ แค่หนึ่งโวลต์นะครับ อืมนี่นะครับผมบัดกรีสายไฟเข้าไปแล้วนะครับก็จะอัดเข้าไปแค่หนึ่งโวลต์นะครับตอนนี้ก็กิน ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ก็อาจจะเจอตัวอุ่นถ้าไม่เจอก็ค่อยๆเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้อัดไปแค่ หนึ่งโวลต์ไปก่อนนะครับแล้วให้ลองคำ หาตัว ที่มันอุ่นๆนะครับ ก็ ทำไปด้วยแล้วก็วัดโวลต์ไปด้วยก็ดีนะครับ โวลต์ที่เราจะวัดก็คือ ชุด L ของ V-Core นะครับ อืมเพื่อให้ดูว่ามันมีไฟทะลุมาไหมนะครับ
ไม่เอากระเป๋าพี่แทงเอาไว้
อ่าไม่มีไฟทะลุนะครับก็ไม่อาจไม่น่าจะเป็น
เอาออกไปดิ พี่เอาออกไม่ได้พี่ไม่ว่าง
เฟสช็อตนะครับก็อาจจะเป็น C เนี่ยครับ
มือพี่คนอยู่ไหน ไม่บอก
ก็ไล่วัดไปเรื่อยครับต้องมีตัว
เราเดียวหนูหนูหนูใช้มือถือจิ้มอยู่อะ
โอเค ถ้ามันไม่ทะลุ V-Core ก็เดี๋ยวอัดไฟเพิ่มครับเพิ่มอีกสักโวลต์หนึ่งนะครับ
เฮ้ย อย่า
อ่า ค่อยๆไล่ไปครับอ่าเอา หนึ่งจุดสี่ นะครับกินหนึ่งแอมป์นะครับ จะเริ่มคำใหม่นะครับ อ่าตอนนี้ ผมวัดไฟนะครับชุด V-Core ไม่ไม่มีไฟทะลุมานะครับก็คือนี่นะครับ แต่ ผมมาเจอชุดนี้นะครับ เลี้ยง วี จี เอ นะครับนี่ครับมีไฟทะลุมานะเห็นไหมครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับเราอัดเข้าไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ มีไฟทะลุมา ศูนย์จุดเก้า นะครับเนี่ยถ้าเราอัด สูงกว่านี้นะครับ ก็อาจจะทำให้การ์ดจอเสียได้นะครับอ่าชิปการ์ดจอนี้นะครับ อืมอัดแค่นี้ก็ยังทะลุมาเลยนะ ก็น่าจะเป็นเฟสของชุดนี้นะครับ ชุด วี จี เอ เนี่ยครับน่าจะช็อตนะครับ รุ่นใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เฟสมันก็คือเนี่ยนะครับตัวนี้ครับ ก็มีอยู่นี่เรียงเรียงกันอยู่เนี่ยครับ จะเห็นนะครับ นี่ครับ ที่เรียงกันอยู่เนี่ย ที่เห็นตอนนี้ก็มีประมาณแปด แปดตัวนะครับ เล็งๆอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนนะครับ ว่าตัวไหนเสียนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับ อ่า หลังจากผมวัดนะครับ ก็มาเจอนี่ครับ เฟสตัวนี้นะครับ ที่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับ ช็อตนะครับ ผมยกออกนะครับ ยกออกนะครับ แล้วผมจะลองอัดไฟเข้านะครับ แล้วก็วัดไฟที่คอยนะครับ ดูว่าจะมีหลุดออกมาไหมนะครับ มีไฟผ่านมาไหมนะครับ อ่า ตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ ไม่เกิดการกินกระแสนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มีไฟมารอแล้วนะครับ นี่ครับ หนึ่งโวลต์ที่ผมจ่ายมีมารอแล้ว แต่ไฟเนี่ยไม่ข้ามมาที่ L แล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ที่ L ไม่มีไฟแล้ว ก็แสดงว่าเฟสตัวที่ผมยกออกนะฮะ คือเฟสตัวที่ช็อตนะครับ แล้วตอนนี้ผมจะทำการเปลี่ยนเฟสตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่ามันจะปิดงานไหมนะครับผม อ่า ตอนนี้เปลี่ยนเฟสเข้าไปใหม่แล้วนะครับผม ทีนี้เราจะมาลองอัดไฟกันใหม่นะครับผม ว่าจะไฟจะทะลุเฟสมาอีกไหมนะครับ จ่ายไฟเข้า หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ แล้วเรามาวัดที่คอยกันนะครับ นี่นะครับ คอยตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไม่มีไฟข้ามแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะจ่าย สิบเก้า เข้าแล้วนะครับ เราดูว่ามันจะทะลุอีกไหมนะครับ เฟสนะครับ ถ้าทะลุก็อาจจะเป็นที่ตัว PWM นะครับ เสียด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนแค่เฟสดูก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมใส่ซิงก์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาจ่ายไฟ สิบเก้า เข้าดู อ่า ตอนนี้ใส่ซิงก์แล้วนะครับ เราจะจ่ายไฟ สิบเก้า เข้านะครับ
พ่อเป็นอะไร
อ่า จ่ายไฟ สิบเก้า เข้าแล้วนะครับ กิน ศูนย์จุดสามห้าสี่ นะครับ ก็ไม่ ไม่ช็อตแล้วนะครับ supply ไม่กระพริบนะครับ จะมาวัดไฟ standby กันนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดของไฟ สามโวลต์ ห้าโวลต์นะครับ อ่า ห้าโวลต์นะครับ ออกก่อน on นะครับ สามโวลต์ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ สามโวลต์อยู่ทางขวานะครับ ก็จะมีคอยนึงที่ออกก่อน on ก็เลี้ยง เอช เอ็ม นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ ก็ออกนะครับ อ่า ทีนี้ไฟก็ออกโอเคนะครับ พร้อมที่จะ on แล้วนะครับ เดี๋ยวผมประกอบลงไปในเคสก่อนนะครับ body มันแล้วลอง on ดูครับว่าขึ้นภาพไหมนะครับ อ่า ครับ ตอนนี้ก็ประกอบใส่เข้าไปแล้วนะครับ นี้เราก็จะจ่าย จ่ายไฟเข้านะครับ จ่ายไฟเข้าแล้วลอง on ดูนะครับ อ่า ทีนี้เรา on แล้วมันก็เป็นอาการเดิมเห็นไหมครับ แวบแวบซีซีกระพริบอีกแล้วเห็นไหมครับ ตรงตำแหน่งนี้ชี้เห็นไหมครับ มันจะแดงแวบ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  ก็คือกลับมาเป็นอาการเดิมนะครับ ก็คือช็อตอีก ก็น่าจะเป็นเฟสชุดเดิมนะครับ ที่ช็อตก็คือเฟส อ่า นี่นะครับ ชุดไฟ วี จี เอ นะครับ ก็น่าจะเป็นจุดเดิม แต่ตอนเนี้ย ถ้าผมจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง ผมจะต้องเปลี่ยน PWM ด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนเฟสทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะ ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ตัวที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะมี PWM ตัวนี้นะครับ อ่า โค้ดจะเขียนว่า ซี อี นะครับ แล้วก็จะมีเฟสตัวนี้ที่เคยเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้ ทางทางขวามือนี่ครับ สามตัวนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ PWM ตัวหนึ่งนะครับ ซี อี ก็จะเป็นเบอร์ อาร์ ที แปดแปดหนึ่งสาม ดี นะครับ อ่า เดี๋ยวผม ลงมือเปลี่ยน อ่า ตอนนี้มีที่ยกออกมามีอยู่ ห้าตัวนะครับ ที่ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ห้าตัวนี้ก็คือจะเป็น ตัวนี้นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม
ได้
อาร์ ที แปดแปดหนึ่งสาม ดี นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อาร์ทีเก้าหกหนึ่งศูนย์
เอาปืนไป
นะครับ
นี่คุม
แล้วก็จะมีเฟสสองตัวนะครับ ก็คือนี่นะครับ
คุมไม่คุมไม่คุม
เฟสสองตัวนี้นะครับ
เอาเอาปืนไปกินไม่คุมไม่คุมไม่คุม
อ่าที่ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่
ได้คะแนนแล้วอ่ะ
แต่ว่าเฟสชุดเนี้ยมันจะมีทำงานตัวล่างนี่จะมีสองตัวนะครับก็เลยกลายเป็นห้าตัวนะครับ
เอ๊ะ ไปไป
อ่า จะทำการเปลี่ยนนะครับ
มาลูกโป่ไปขอบลูกโป่มา
อ่าในบอร์ดก็คือตำแหน่งนี้นะครับ
อืม
ตำแหน่งนี้ แล้วก็ตำแหน่งนี้ แล้วก็นี่ นี่อีกสามตัวนะครับ เป็นเฟสนะครับ โอเค เราเปลี่ยนเสร็จเรามาลุ้นกันต่อครับ
ศูนย์ก้อน
อ่าตอนนี้ผมใส่อะไรที่เรายกออกแล้วนะครับ ห้าตัวนะครับ มีเฟสสามนะครับ มี พี ดับเบิลยู เอ็ม สองตัวนะครับ
อะเบะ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 
เสร็จแล้วนี้ก็ จะถึงเวลา test กันอีกรอบนะครับ
ตึ๊ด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 
อ่า สำหรับตัว ASUS ตัวนี้นะครับ เรามา test กันอีกรอบนึงนะครับ จะช็อตอีกไหมนะครับ
ก็หายไปชุม อ่ะ ไปดูหนูหนู
อืม
เดินสูงพ่อ
จ่ายไฟเข้านะครับ กิน ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ
ถ้าเรา
ผมจะกด on นะครับ ปั๊บ
นี่พ่อสั่งไม่ได้นี่นะ ตอนขายให้
อ่า กินกระแสแล้วนะครับ ไม่ช็อตนะครับ
นะขายไม่ต้อง
ดูว่ามันจะขึ้นภาพไหมนะครับ เพราะว่ามันช็อต
ค่อย หน่อยว่า
ภาค วีจีเอนะครับ
ก็ไม่บอก ให้ให้
เฟสชุด วี จี เอ แล้วก็ PWM ชุด วี จี เอ นะครับ
ตอน เราไม่
อ่าขึ้นภาพแล้วครับ เห็นไหมครับ
อืม
ภาพแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยวิต้ากับปูอ่ะ
ก็ ถ้ามันขึ้นภาพอย่างนี้ก็คุ้มกับที่เราเสียเวลาทำไปนะครับ
ตากับปูกันไม่ได้ ไม่จ่าดับบูเลย
อ่า นี่นะครับ
อีโดโซ
เดี๋ยวผมจะ test เข้า Windows นะครับผม
อี
ว่าจะปิดงานไหมนะครับ
โรโซ
แล้วก็จะเจอการ์ดจอไหมด้วยนะครับ อ่า
รถรถ
อ่า ตอนนี้ผมใส่ เอส เอส ดี แล้วนะครับ ก็บูตขึ้น
ตอนนี้
หน้า Windows แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ASUS TUF Gaming นะครับ
ทำตาหนูรถอันนี้
part หลังเครื่องเป็นโมเดล FX ห้าศูนย์ห้า จี ดี นะครับ
ที่อยู่ข้างหลัง
อาการก็คือเสียบ supply แล้วก็พริบแป๊บๆนะครับ เหมือนช็อตนะครับ ก็พบว่าช็อตภาค วี จี เอ นะครับ อ่า หลังจากเปลี่ยน phase ไป สาม ตัวนะครับ เปลี่ยน PWM ไป สอง ตัวนะครับ ภาคไฟเลี้ยงการ์ดจอ วี จี เอ นะครับ เป็นชิป NVIDIA นะครับ ตอนนี้ก็เจอนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ
ก็อมตัว
ก็น่าจะปิดงานนะครับ ก็เจอการ์ดจอนะครับ ใช้งานได้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยแล้วกันนะครับผม นะครับ
พ่อถ่ายคลิป
สวัสดีคร
เสร็จหรือยัง
ับ
ไป